เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย พร้อมกันหรือยังคะ กับข่าวเด็ดของคนดัง ที่คัดมาแล้วว่าจี๊ดแน่ๆ ไม่รอช้าค่ะ เพราะซุปตาคนนี้เขาพร้อมเคลียร์
กลับมาอีกครั้งในละครเรื่องเพลิงฉิมพลีนางเอกสาวเบลล่ารานีก็เปิดตัวได้งามอย่างไทยตามแบบฉบับสาวเหนือ แต่งานนี้ก็ไม่วายเจอกระแสคนดูแอนตี้เข้าอีกตามเคยว่าไม่อินกับละคร เพราะก่อนหน้านี้สาวเบลล่าดันมีข่าวว่าเป็นมือที่3ของคู่รักอ้ำนัท เจอเมาส์สกัดแบบนี้สาวเบลล่าแคร์ปะ
ก็อยากให้ชมกันที่ผลงานมากกว่านะคะคือข่าวมันมาเดี๋ยวมันก็ไปอ่ะเราก็ไม่ได้ไปซีเรียสตรงนั้นเท่าไหร่ก็ยังมีคนที่คอยรักคอยเชียร์ละครอยู่ค่ะยังอยากรับฟังความคิดเห็นนะคะแต่ว่าคือเราก็ทำเต็มที่แล้วเราได้บทอะไรมาคือตัวเราไม่ได้เลือกเองทางช่องเป็นคนที่ส่งมาให้อะค่ะแล้วก็พยายามทำเต็มที่แบบไม่อยากทำให้ใครผิดหวัง
เป็นพระเอกที่กระแสความฮอตยังคงแรงดีไม่มีตกจริงๆสำหรับมาริโอ เมาเลอร์เพราะนอกจากงานถ่ายแบบในเมืองไทยจะมีทุกวันแล้วล่าสุดหนุ่มโอยังได้ไปถ่ายแบบให้กับแมกกาซีนวัยรุ่นชื่อดังที่ประเทศพม่าอีกว้าวหล่อจริงฮอตจริงนะ
ก็จะเป็นอะไรที่มีกลิ่นอายความเป็นพม่าด้วยครับ
อีกเรื่องนึงเห็นว่าจันจิเขาใส่รูปแหวน
ไม่เห็น
เป็นรูปตัว M
อ๋อเหรอครับ ก็ผม อาจจะไม่เป็นแฟชั่นหรือเปล่าฮะ อย่าไปคิดมากครับ
วันนี้นะคะพลอยขอพาคุณผู้ชมมาแอบดูพระเอกสุดฮอตค่ะแล้วก็นางเอกสุดแซ่บนะคะที่ตอนนี้เขาเล่นละครคู่กันอยู่ด้วยค่ะแล้ววันนี้นะคะรับรองว่าต้องไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนค่ะไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
เรียกว่าประกบคู่แล้วดูเคมีเข้ากันเข้ากันสำหรับคู่หนุ่มอาเล็กธีรเดชและสาวมิวนิษฐาที่ได้มาฉีกลุคเป็นหนุ่มเท่มาดเข้ม and สาวเปรี้ยวมาถ่ายแบบร่วมกันให้กับนิตยสารไนรอนต้อนรับเดือนตุลาคม เปลี่ยนสไตล์กันทั้งทีงานนี้รู้สึกอินจนอยากเป็นชาวร็อกกันขึ้นมาเลยไหมคะ
ค่ะวันนี้ถ่ายแบบเป็นยังไงกันบ้างคะ
สนุกสนานนี่ค่ะวันนี้เป็นแนวยีนๆเท่ๆร็อกๆหน่อย
ปกติเป็นคนใส่ยีนคะ
ใส่ครับขาม้า คาวบอยหรือไม่ใช่ก็เป็นทรงกระบอกธรรมดาฮะ
มันก็ใส่ทรงแบบหลวมๆหน่อยดูแบบเหมือนเป็นบอยๆหน่อย
ซื้อเดฟมาใส่จากเดฟก็เป็นหลวมชุดที่ใส่อยู่ก็เป็นชุดของเด็ก
ไม่ใช่
แหมแหมแหมเรียกว่าหยอดใส่ เอ้ยแซวสาวมิวตลอดเลยนะหนุ่มอเล็ก เอ๊ว่าแต่เป็นหนุ่มสาวที่ชอบใส่ยีนส์แบบเนี้ยว่ากันว่าคนใส่ยีนส์มักจะไม่ค่อยชอบซัก อันนี้จริงปะวะอุ๊ฟ
กี่เดือนกี่เดือนทีหรือปี
ไม่รู้
คิดนาน แสดงว่านานมาก
เคยซักนะเคยซัก
ก็ใส่สัก2-3 รอบอะไรอย่างเงี้ยค่อยซัก
ประมาณ2-3เหมือนกันฮะ
2-3 ปี
2-3 เดือน
ถ้าให้นึกถึงดาราคนหนึ่งที่ใส่กางเกงยีน ส่วนตัวแล้วแวบแรกนึกถึงใครคะ
พี่ตูนบอดี้สแลมฮะชอบพี่ตูนฮะในทีวีพี่ตูนเขาใส่ยีนตลอดเวลาเป็น rocker อะไรเงี้ย
นึกถึงพี่วุ้นละกัน พี่วุ้นเขาจะชอบใส่กางเกงขาเดฟกับแบบเสื้อกล้ามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะเจอบ่อยหุ่นเป๊ะมาก
เอากันจ้า
นับว่าเป็นการสูญเสียบุคคลคุณภาพของวงการ makeup artist ชื่อดังเมืองไทย เมื่อช่างแต่งหน้าชื่อดังเป็ดอภิชาติ เสียชีวิตจากโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองด้วยวัย 55 ปี โดยเมื่อวานนี้เพื่อนพ้องในวงการแฟชั่นและวงการบันเทิงมากมาย ก็ได้มาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
วันนี้จะมาขอโทษมากราบขอโทษพี่เป็ดว่า ตั้งแต่พี่เป็ดเข้าโรงพยาบาลนะนุ้งไม่ได้ไปเยี่ยมเลย มาขอขมาค่ะ พูดไม่ออกค่ะ จับมือแล้วก็บอกว่าขอโทษขอโทษพี่เป็ดนุ้งไม่ได้ไปเยี่ยมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เชื่อว่าเขาไปสบายแล้ว
แค่ดูไฮไลท์ก็รู้แล้วค่ะ ว่าข่าวไหนจะฮอตข่าวไหนจะฮิตบ้างนะ
ไม่ค่อยได้คุยอะไร
จะเกิดอะไรขึ้นคะ เมื่อสองสาวสวย สูงยาวเข่าดีดีกรีชนะเลิศอย่างพี่เมย่ากับพี่แพนเค้กเขาโคจรมาเจอกัน
วันนี้แบบว่าภูมิใจที่สุดในชีวิตเลยค่ะเพราะน้องแองจี้นะคะได้มงกุฎแล้วค่ะพร้อมกับ ไม่รู้ว่าใครได้รองลำดับอะไรไงคะ
แหมแองจี้ฉันกล้านะคะ ที่มาประชันสวยกับสองสาวดีกรีนางงามหุ่นเป๊ะตัวจริงอย่างสาวแพนเค้กเขมนิจและสาวสวยคมเมย่านนทวัน ที่งานนี้ทั้งคู่จัดเต็มกับการมาถ่ายแบบร่วมกันเป็นครั้งแรก ให้กับนิตยสารสลิมอัพ ว้าว ต้องบอกว่าสองสาวจัดเต็ม งานไม้เด็ดโพสท่าสุดเลิศให้เข้ากับแฟชั่นสวยหรูสมกับเป็นมืออาชีพมากๆ
ก็เป็นแฟชั่นหน่อยๆเนาะ แล้วก็เป็นเสื้อผ้าสวยๆ เก๋ๆนะคะ มีดีไซน์เป็นสีแบบขาวทองดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรียบๆโกโก้ค่ะ
เคยร่วมงานกันมาก่อนหรือเคยเห็นอะไรยังไงกันมาก่อน
จริงๆเราเคยเจอกันแฟชั่นโชว์เนาะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันนะคะ ก็ต่างคนต่างทำงาน วันนี้ได้มาทำงานด้วยกันจริง ๆ เลยค่ะ
อย่างพี่ย่าเคยเห็นพี่แพนเค้กแล้วประทับใจหรือ
ค่ะเพราะพี่เขาเป็นรุ่นพี่เรานั่นเองไทยซูเปอร์โมเดลค่ะ หนูปี 2007 ค่ะ
อันนี้ปีไหนนะคะ
2004 ค่ะ
อันนี้ปีไหนไม่รู้ค่ะ ยังไม่เคยได้
งานนี้สาวเมย่าได้มาร่วมงานกับหนึ่งในไอดอลทั้งที ก็ไม่พลาดขอเคล็ดลับการดูแลตัวเองให้เป๊ะเวอร์จากสาวแพนเค้กสักหน่อย เพื่อจะได้นำไป adapt ใช้กับเวที Miss World ที่เมย่าเตรียมไปประกวดอีกด้วย
ก็เดี๋ยวต้องแอบขอพี่เขานิดนึงแล้วค่ะ เพราะว่าเหมือนช่วงนี้เราก็งานเยอะด้วย แล้วก็ต้องเตรียมตัวไปประกวดด้วย
ทุกคนนะเนาะก็ต้องมีวิธีการดูแลตัวเองการจะทานอาหารจะออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหาอะไรให้แบบเหมือน fresh up ตัวเองตลอดเวลาเติมกำลังตลอดแล้วก็ดูสดใสเสมอ
โอ้ว้าว เรียกว่างานนี้แองจี้ได้เคล็ดลับดูแลตัวเองจากสองสาวมาเต็มกระเป๋า ก่อนจะโบกมือ bye bye เรียกว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะสำหรับคอนเสิร์ตคิดถึง D2B Live Concert 2014 ที่เหลือเวลาอีกเพียง1เดือนกว่าๆเท่านั้นแม่แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานบอยแบนด์ซะอย่างสองหนุ่มแดนบีมก็ไม่หวั่นแถมยังฟิตมากๆทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นออกกำลังกายทุกวันเลยล่ะค่ะ
ก็เตรียมการกันหนักอ่ะ คือทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นใช่ไหมครับ อันนี้เอาเต็มที่เลย แล้วก็ซ้อมท่องเนื้อ มันได้ร้องนานละ
พอเราไปซ้อมร้องเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าแบบมันหนักจริงนะ
ผมพร้อม100%ใจอ่ะ
เดี๋ยว
ในวันนี้
ถามร่างกาย
ไม่ใช่คือในวันนี้ก็ซ้อมไปด้วยไงพี่
อ๋อ
มันไอซ้อมเนี่ยมันยังไม่ร้อยแต่ใจอ่ะมันร้อยแล้ว
เออว้าวเรียกว่าเป็นนางเอกแถวหน้าที่ขยันดูแลตัวเอง จนมีหุ่นสวยเป๊ะเวอร์ แถมความรักก็รุ่งงานก็ยังเลิศสำหรับนางเอกสาวสีริต้าเจนเซ่นที่ล่าสุดก็รับเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ให้กับผ้าอนามัยลอรีเอะ Super Gentle Plus ที่วันนี้เจ้าตัวขอโชว์ลีลาการโพสท่าเพื่อถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาตัวนี้แม่บอกเลยว่ามืออาชีพมากๆเพราะไม่ว่าจะบิดซ้ายโยกขวาสาวริต้าก็มั่นใจสุดๆเลยอะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ เป็นเกียรติด้วยแล้วก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่เลือกริต้าก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ วันนี้เราก็ถ่ายกันตั้งแต่เช้า ทุกคนก็แบบตั้งใจทีมหน้าทีมผมก็แบบเต็มที่มากค่ะค่ะ
ต้องมีจังหวะลีลาการโพสด้วย
ใช่ก็ต้องโพสสุดชีวิตมากเลยค่ะ ก็เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นแนวออกแนวแบบโพสแล้วก็แบบมีความลับจะมาบอกนะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ติดตามว่าความลับนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้ติดตามโฆษณาตัวนี้ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงจะสวยถูกใจยังไงก็ feedback กันมาได้เลยนะคะ
อลังการงานสร้างสมกับเป็นคอนเสิร์ตครั้งที่ 17 Love Scene Love Song Anniversary 9 ปี Club Friday จริงๆ เพราะงานนี้ได้จัดเต็มรวบรวมดาราศิลปินดังกว่า 40 ชีวิต รวมถึงนักแสดงในซีรีส์ Club Friday สุดฮิตทั้ง 4 ซีรีส์ มาร่วมสร้างซีนดราม่าถ่ายทอดเรื่องราวผ่านบทเพลงเศร้ากินใจ ให้ผู้ชมได้อินเรียกน้ำตา ที่งานนี้พูดได้คำเดียวเลยว่าครบทุกอารมณ์ค่ะ
ยังมีช่วงเด็ดๆ อย่างสะเก็ดดาวรออยู่นะคะพลาดได้ไงล่ะเนาะ
ร่วมกระจายข่าวโดย ใหม่ ลอรีเอะ Super Gentle Plus น้ำผลไม้ผสมเนื้อส้มตราดีโดเพาชี่
งานนี้สนุกแน่ค่ะ ก็พี่ดีเจนุ้ยกับพี่แองจี้เซ็กซี่สตาร์เขาควงกันไปช้อปปิ้งแล้วสิคะ
อ้าวพี่นุ้ยสวัสดีค่ะ
เฮ้ยแองจี้สวัสดีสวัสดีมาทำอะไรแถวนี้อ่ะ
วันนี้นะคะน้องก็แวะมาเช็คเรตติ้งกระจายความสวยนิดนึงอะคุณพี่ ว่าแต่คุณพี่มาทำอะไรคะ
คุณพี่ก็มาช้อปปิ้งอะสิ ที่นี่ของลดราคาเยอะแยะมากมายไปหมด แถมเข้ามามีสินค้าเลือกสรรมากมาย ไม่มาไม่ได้จ้า
อันนี้เรื่องจริงพูดเลยคุณพี่
งั้นรออะไรอยู่ล่ะไปสิ
แหมเรียกว่ามาถึงงานแล้ว ค่ะนุ้ยเพราะงานมหกรรมลดทะลุพิกัดที่ทางเดอะมอลล์จัดขึ้น เป็นการคืนความสุขผู้บริโภค ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายโดยนำสินค้าคุณภาพแบรนด์ชั้นนำจากห้างสรรพสินค้า และศูนย์การค้าเดอะมอลล์มาลดราคากว่า 1 ล้านรายการ ทั้งเสื้อผ้า แฟชั่นชายหญิง สินค้าแต่งบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้า และอีกมากมาย แถมยังมีโซนร้านค้าดาราที่นำสินค้ามาให้ช็อปแบบใกล้ชิดอีกด้วย
ช็อปมานานขนาดนี้คุณพี่เหนื่อยบ้างไหมคะเนี่ย
พี่ไม่เคยเหนื่อยถ้าเป็นเรื่องช้อปปิ้งพี่บอกเลยนะว่ามาที่นี่ต้องซื้อเยอะๆเพราะยิ่งซื้อเยอะยิ่งได้รับโปรโมชั่นพิเศษในงานนี้
ค่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเขาอยากจะมาช้อปปิ้งมันล้านลาแบบเราเนี่ยค่ะมาถึงที่เท่าไหร่คะ
ก็มาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 ตุลาคมนี้ที่ Exhibition Hall 5-8 Impact เมืองทองธานีมีแค่
ค่ะ
5 วันเท่านั้นนะฮะ
แค่5 วันเองเหรอคะ
ใช่อะสิแต่ว่า ไม่ว่างั้นนี้นะ
ค่ะคุณพี่
พี่เล็งของที่พี่อยากได้ไปแล้วล่ะแต่ว่าทำไมพี่มีอย่างหนึ่งที่พี่อยากได้เหมือนกันนะ
อะไรอะคะพี่หนุ่ยอะไรอะ
พนักงานคนนั้นไงดีดีอ่ะ ทำไมพี่อยากได้อยากได้อยากได้
คุณพี่มันจะดีเหรอคะแต่ก็อย่าช้าทีค่ะมาช้อปปิ้งแบบนี้เราควรได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปบ้าง
ก็จะรออะไรล่ะจ๊ะช้อปปิ้งต่อดีกว่าเนาะตรงไปเลยค่ะ
บูธนั้นเลยบูธนั้นเลยค่ะ
นั่นนั่นนั่นแน่ รู้นะคะว่าตั้งหน้าตั้งตารอดูช่วงนี้กันอยู่ใช่ไหม อะไรเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้เป็นวันของพระเอกหนุ่มหล่อขวัญใจใครต่อใครหลายคน ที่ไม่ได้คู่กับนางเอกสาวตามสูตร แต่แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝากับสาวนอกวงการ มีทายาทตัวน้อยๆมีความสุขจนน่าอิจฉา เริ่มกันที่คู่แรกเป็นของหนุ่มติ๊กเจษฎาพรผลดี ที่แต่งงานกับไฮโซสาวพีชซีมนมาหลายปี แต่รักไม่เปลี่ยนแปลง เข้าป่ายังไงก็ยังเสมอต้นเสมอปลายอย่างนั้น จนตอนนี้มีน้องเต้นทายาทตัวน้อยที่โตมาคงหล่อไม่แพ้พ่อแน่ๆค่ะ จากนั้นก็มาที่หนุ่มปีเตอร์คอปเดเรนโดที่แพ้ทางสาวอารมณ์ดีอย่างสาวพลอยพลอยพันธ์ทางคู่แต่งงานกันไปเมื่อปลายปี จนตอนนี้มีโซ่ทองคล้องใจน้องแพนเตอร์ ลูกชายวัย6 เดือน บอกเลยว่าแววน่ารักและยิ้มกว้างตามแบบฉบับพ่อแม่มาแน่นอน มาที่คู่สุดท้ายหนุ่มออยธนา ที่ไม่เคยมีใครคาดคิดว่าจะลั่นระฆังวิวาได้ สุดท้ายก็แพ้ทางสาวนอกวงการน้องเธอ จนตอนนี้มีลูกสาวน้องรีนาน่ารักวัย4 เดือนเป็นที่น่ารักน่าชังเป็นที่สุด
เธอคือวันเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักซะจนตัวฉันเก็บไปคิดเอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจาก ESP Room เครื่องประดับจาก Tom Dick and Harry ข่าวบันเทิงดูสนุกแบบนี้ยังมีมาให้ดูกันอีก กลับมาเจอมิ้นใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ